นี่เบิ่งเอา
อ่ะ อ่ะคุณยาย
นี่ สูตรยาวเบิ่งเอาเลย
ตบมือเนี่ยตบมือเนี่ย คุณยายดีใจคุณยายดีใจนะคะ อ่ะท่านผู้ชมคะหลังหวยออกหลังหวยออกนะคะ
ท่านผู้ชมถือว่า บอกท่านผู้ชมกัน
คุณยายก็แปดสามตรงตรงเลยเกือบนะคะสี่แปดสามคุณยายให้นะคะ
<laughs> อืม กับเก่า
ออกห้าแปดสามเนาะ
ท่านผู้ฉลาดจับขึ้นมาใส่นี่
อ่าแปดสามตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
แปดสามพี่หางหมากับนี่อีก
เอาคุณยายไหนดูก่อน
ดูหางหมาค่ะหางหมาก็สามแปดให้ตรงตรง <laughs> สาม
ใครที่มาชมคุณยายนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ อ่า
ป่าหางหมาก็มีสามแปด
โอ้คุณยายให้สี่สี่เนาะเกือบสี่สองเนาะคุณยายเนาะเห็นไหมคุณยายอันอันนี้ไว้อ่าแล้วก็อ่ามีสูตรยาวแล้วก็สูตรหางหมานะคะของเอสเรก็เข้านะคะสามแปดแปดสามของคุณยายก็เข้านะคะ
เนี่ย นี่ อุ้ยเดี๋ยวมันก็เข่าบ่
หลังหวยราวออกนะคะท่านผู้ชมคะแอดเรให้เด่นสามนะคะเดี๋ยวไปดูของแอดเรเนาะ
อืมเฮ้ย
อ่ะคุณยายขอขอบพระค
สวัสดีคุ่ะท่านผู้ชมก็ได้หลายเนาะ
ณค่ะสูตรหวยรัฐบาล ค่ะสวัสดีค่ะหลังหวยรัฐบาลออกนะคะจอเน้นให้อะไรสามหนึ่งสามสองสามแปด เด่นสามนะคะสูตรเอสเรสูตรเลขเด่นตารางนะคะเอามาทำลง หวยรัฐบาลสองงวดติดแล้วนะคะของคุณยายก็เข้าต่องวดต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะขอขอบพระคุณมากนะคะ อ่าใครที่มาติดตามนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะมาสรุปลงเรพารวยไม่ได้แต่แต่ว่าตามจริงแล้วก็คือตัวเลขนี้คือลงไปแล้วลงไปแล้วนะคะคือลงต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมคะลงต่องวดเลยแอดเรลงนะคะก็ขอขอบพระคุณมากนะคะใครที่มาติดตามนะคะ เลขเด่นตารางแล้วก็เลขเด่นประจำวันด้วยนะคะก็ ต่องวดสองงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะขอขอบพระคุณมากๆค่ะใครที่มาติดตามอันนี้หลังหวยรัฐบาลนะคะ